Stay here, see me come undone. Just free my soul and turn me on. Lay me down and stop the time. So long now, leave the world behind. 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 Leave the world behind.
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเก่งคุ้งรายการ GraszyTV วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลงโปรแกรม TS3 หรือ TeamSpeak นั่นเอง ก็บางคนลงไปแล้วคล่องด้วย แต่ผมสอนสำหรับคนที่ลงไม่เป็นนะ คนลงไม่เป็นนี่เหมือนหนังชีวิตเลย <laughs> คือลงยังไงทำยังไงวิธีการตรงไหน โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรกนี่เราเปิดเว็บขึ้นมาก่อน จะเป็น IE ก็ได้ ส่วนผมนี่จะใช้ Google Chrome เปิดเว็บขึ้นมา Google พิมพ์เลย Google เข้า Google เสร็จปุ๊บก็ TS3 ง่ายๆ ชิวๆ TS3 เว็บขึ้นมา ก็คลิกเข้าไปดาวน์โหลดได้ละ ลิงก์แรกเลย โหลดมาเสร็จก็จะมีประมาณหน้าตาประมาณนี้ เป็นขึ้นมานะ ของเรานี่ดูเลยนี่ Windows ของเรานี่เป็นปฏิบัติการ Windows มีแบบว่า 64 บิตกับ 32 บิต ของเราจะเป็นโหลดตัวนี้นะ เราไม่ใช่ตัวเซิร์ฟเวอร์ เราไม่ต้องไปโหลดอันนี้ งั้นก็เราก็โหลดเลย ส่วนดูยังไงว่าเป็น 32 หรือ 64 บิต ใช่ไหมก็กดที่มาที่หน้าเดสก์ท็อป พับเว็บไปก่อน มาหน้าเดสก์ท็อป กดคอมพิวเตอร์ คลิกทีเดียวนะ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ property โอเค แล้วมันก็จะขึ้นมาครับผม ประมาณนี้ ของผมก็จะเป็น 64 บิต ดูตรงนี้ System Type 64 บิต ส่วนถ้าจะเป็น 32 บิต Windows XP ก็จะมีขึ้นบอกอยู่ครับว่าเป็น 32 บิต แต่ส่วนใหญ่แล้ว Windows XP จะเป็น 32 บิตครับ ส่วน Windows 7 นี่จะมีแยก 32 กับ 64 ก็ดูตามที่ผมบอกก็ได้ ครับผม พอเราดูเสร็จแล้วปุ๊บ ถ้าใคร 32 ก็โหลดอันบนไป ส่วนของผมเป็น 64 ก็โหลดอันล่าง กดโหลดเลย โหลด มันให้เราอ่าน เราก็อ่านนิสัยคนไทยครับ เริ่มไป คลิกไป ยืนยัน โอเค ตรงนี้มันจะถามเราว่า เหมือนอารมณ์เหมือนแบบสอบถามอะครับว่าเราจะใช้ในชีวิตประจำวันอะไร เราไปใช้อะไร เกี่ยวกับอะไร แล้วก็ติ๊กไปที่ can give friend เพื่อนต่างๆ แล้วเราก็ โอเค อ่าฮะ รอ มันจะขึ้นประมาณนี้ ส่วนใครที่ไม่มีโปรแกรม IDM นี่ก็จะขึ้นมาเป็นให้ดาวน์โหลด ถ้าโคมมันจะอยู่ฝั่งล่าง ล่างซ้าย ตรงนี้นี่ ขึ้นมาประมาณนี้ ตรงข้างล่างเว็บเรา แต่ถ้าเป็น IE มันก็จะขึ้นมาให้เราโหลดเลย โอเค ส่วนของผมก็ เริ่มโหลด ปิดเว็บไป โอเค เราก็โหลดเสร็จแล้ว พอโหลดเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บ แล้วก็ เปิดมันขึ้นมา เปิดมันขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เราก็ไม่ต้องอะไรมากเลย next อย่างเดียว next แล้วก็ next อันนี้ จะคือจะเซตตามที่มันเซตมาไหม หรือเราจะเซตเอง เราก็เซตตามที่มันเซตมา ตรงนี้ก็กำหนดโฟลเดอร์ว่าเราจะเอาโปรแกรมเนี้ยไปไว้ที่ไหน ส่วนของผมก็ไว้ใน C ครับผม ก็ next ไป อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นโปรแกรมเสริม เราก็เอาออก เพราะเราไม่ต้องการ เราก็ next ไป แล้วก็ next แล้วก็กำลังติดตั้งโหลดเรียบร้อย เสร็จแล้ว พอเสร็จแล้ว เราก็กดปุ๊บ แล้วมันก็จะเด้งมาประมาณนี้ อันนี้มันจะเหมือนสอนวิธีเบื้องต้น ซึ่งไม่ต้องไปดูมัน เพราะผมสอนอยู่ <laughs> โอเคนะ งั้นเรา cancel ไป พอเรา cancel เสร็จปุ๊บ อันดับแรกเลย เราเช็คก่อน setting กด option รูปไมโครโฟนง่ายๆเลยครับ แล้วกด Beagle Test แล้วเราพูดใส่ไปเลย พูดใส่ไปเลย ถ้าเราได้ยินเสียงเรา แสดงว่าไมค์เราปกติดี หรือถ้าเราไม่ได้ยินเสียงแต่หลอดขึ้นเด้งขึ้นไม่ถึง เราก็เลื่อนไอ้หลอดเนี่ย เลื่อนลงมาให้เสียงเราตรง ครับผม เสร็จแล้วแล้วเรากด apply โอเค โอเค เสร็จปุ๊บ คราวนี้เราก็ถาม TS หรือ IP ที่เราจะเข้ามา สมมุติได้มาแล้ว เรากด connect ครับผม แล้วก็ connect อีกที อันบนสุดเลย connecting แล้ว connect นั่นแหละ พอเสร็จปุ๊บ ก็เราก็ทำการลบก่อน server address สองผมก็มีอยู่แล้ว เราก็ทำการก๊อปลงมา นั่นแหละ นั่นแหละ อันนี้คือ IP address ผม ใช่ไหม แล้วเราก็ใส่ nickname ของเรา เราจะตั้งชื่ออะไรอ่ะ ผมก็จะเป็น กูล็อก ประมาณนี้ครับ ส่วนอาจจะมีบางเซิร์ฟเวอร์ที่ใส่ pass แล้วก็ใส่ pass ตรงนี้ ใส่ pass ตรงนี้ โอเค พอใส่เสร็จปุ๊บ แล้วก็ connect มันก็จะประมาณนี้ นี่ผมเข้าเซิร์ฟผมมาละ เข้าเซิร์ฟผมเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีตามห้องต่างๆ แบ่งเป็นห้องย่อยห้องยิด สีเหลืองนี่คือใส่ pass ครับ มันจะมี pass ประจำห้องมันอยู่ ส่วนสีแดงนี่คือเฉพาะส่วนบุคคล คือเฉพาะเขาไม่ให้เราเข้า โอเค ส่วนสีเขียวนี่เราเข้าได้ปกติ เรากดเข้าไปเลย เนี่ย เข้าปุ๊บเข้าเลย ประมาณนี้ ส่วนบางทีเราอาจจะไม่มีสิทธิ์ในการพูด เราก็พูดไม่ได้ ส่วนแผงตรงนี้ เดี๋ยวผมจะบอกให้ อันเนี้ยเนี่ย ไอ้รูปไมโครโฟนกากบาทเนี่ย คือปิดไมค์พอกดปุ๊บ ไม่มีใครได้ยินแล้วล่ะ ครับผม แล้วอันนี้ก็ปิดเสียงใน TS อะครับ เสร็จปุ๊บ เราอยากนึกคึกอยากใส่รูปขึ้นมา ทำไง เราก็กดที่ชื่อเรา เนี่ย ที่ชื่อเราเนี่ยแหละ คลิกขวา แล้วก็เซตอวตาร แล้วเราก็เลือกรูป เราอยากใส่รูปอะไรล่ะ ค้นรูปมากไม่ได้จะรูปโป๊อีอี เอารูปอะไรดีอะ รูปอะไรดี ไม่ได้เตรียมไว้ด้วย โอเค สมมติว่าเราใส่รูปละ เราก็กด Open พอ Open ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ รูปมันก็จะออกมาประมาณหน้าตาแบบนี้ นี่ แบบนี้ ตรงนี้ โอเค ส่วนไอ้ยศต่างๆนี่มันเหมือนกับเป็นแบบว่า คือเขาให้เราไว้อะเราจะมีสิทธิ์ต่างๆ ครับผม ประมาณนั้น ก็ ไม่มีอะไรแล้ว เท่านี้แหละครับ ก็คง หวังว่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่ง ผมก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ อ้าวพัง